โรงเตรียมเปิดแล้ว
ไปเลยเหรอ
มาแค่นี้เหรอ
ลงเตรียมเปิดแล้ว
แก เท่าแก โอ้ย
ตอนอยู่ตรงนู้นก็ยังพูดกูปกติอยู่เลย
โอ้โหเท่าแก หลังจีน หลังจีนเท่าแก เป็นไงช่วงนี้สาหร่ายขายดีไหมเท่าแก
ฉันไม่ใช่เท่าแก่น้อย
โอ้โหใครออกเล่น
ฉันเป็นเท่าแก่ที่อยู่ในร้าน เราทำงานกันมาก็50 กว่าปีร้านของเราก็ยังมีคน ไว้เนื้อเชื่อใจในการบริการ
โอ้ไม่ต้องห่วงการบริการนะฉันบริการดีอยู่แล้วโอ้โหเท่าแก มีฉันอยู่คนเดียวเหมือนมีหลายมือคอยดูแลเท่าแกอยู่แล้วครับผม
แล้ววันนี้เนี่ยก็จะมีแขกมากหน้าหลายตามาจอง
โอ้ย
ที่ของเราไว้แล้วเองน่ะ เตรียมอะไรไว้ให้แขกบ้างล่ะ
โอ้ยไอเรื่องการเตรียมของเนี่ยโอ้โหเท่าแก่ไว้เนื้อเชื่อใจข้าได้อยู่แล้วแม่ข้าเนี่ยดูแลตั้งแต่ในครัวนอกครัวและดูแลแขกดูแลลูกค้าไม่ให้เสียชื่อเท่าแก่อย่างแน่นอน
แล้วอาหาร
โอ้ยแจ๊ด นี่มึงพูดโอ้โห
ก็มันเร็วคู่เดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่องเตรียมอะไรให้แขกบ้าง
ไอของรับแขกข้าเตรียมไว้หมดแล้วท่านว่าแต่ว่าไอแขกที่ท่านให้ข้าเตรียมเนี่ยเป็นใครอะท่าน
เขาเป็นแขกที่ผ่านมาผ่านไปในพื้นที่เราไม่รู้กี่สิบปี เขาจะมาแวะเวียนหาพวกเราทุกปีนั่นก็คือ พระถัง สัวเจ๋งตือโป้ย
นี่ท่านอย่าบอกนะว่าเป็นคณะของไซโยก
ไซอิ๋ว อีกไม่นานแหละที่เขาจะต้องมา
ไม่เคยคุยกับใครเลยนะท่าน ฮะ
เป็นเวลาเดิมเป็นเวลาอันสมควร เตรียมดูแล ให้เรียบร้อย อย่าให้มีอะไร
ได้ครับท่าน
ขาด เพราะเขามาด้วยความเหนื่อยล้า
ได้ครับ
เดินทางมาไม่รู้กี่พันกิโลเขาต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดทดแทนกับความเหนื่อยล้าของเขา
โอ้ ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
และเขา จะต้องได้สิ่งดีๆกลับไปจากพวกเรา
นี่
ถ้าไม่มีพวกเขา
ไอ้เหี้ย
เราก็ จะไม่ได้อยู่ถึงทุกวันนี้
อยู่บ้านเมียมึงไม่คุยด้วยไงแจ๊ค
ต้องดูแลเขา
ข้าไปให้
ให้อิ่มหนำสำราญอย่าให้มีอะไรขาด
แม่งเอ้ย กูจะทำยังไงกับมึงดี
ไม่ต้องเลย
ได้ครับท่าน
นะ ให้เขาได้อยู่กับพวกเราแล้วมีความสุข
โอ้ย
จะไม่มีทุกข์ เมื่ออยู่กับเรา
เอาละกูยอมมึงแล้ว
อ้าวถ้ามีอะไรล่ะ
กูก็จะพูดเนี่ยแล้วก็ออกมาแล้วก็พูดแม่งอยู่แค่นี้
อ้าวก็ถือมาไม่ตีมาล่ะ
กูตีตั้งนานแต่มึงก็ไม่หยุดโอ้ย
อยู่หมู่บ้านไหนเนี่ย
กูไม่ใช่ยามหมู่บ้านไอ้ที่เวลาเขาจะมาหลังจีนเขาจะมีเคาะก่อน
ท่านอยู่มณฑลไหนไม่เคยคุ้นหน้าเลย
ฮะสัวเถาสัวเถา คณะไซอิ๋วมาแล้ว แม่งชีวิตกูพูดแม่งอยู่แค่นี้ พี่ต้อยถ้าอย่างเงี้ยนะที่หลังมึงโทรไปก็ได้เดี๋ยวกูวิดีโอคอลพูดให้แม่งเอ้ยเอาเข้ามาที่พวกมึงอะ <laughs>
ปีดหมดรอบครับโอเครอบต่อไป นี่จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยท่านเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเท่าแก นี่ท่านจะบอกนะว่าเทศกาลกินเจนี่เชิญม้าทรงเหรอ
นี่แหละเป็นทีมของไซอิ๋วเขาเดินทางมาไกลเราต้องดูแลเขาอย่างดี
มีใครกันบ้างเนี่ย
อนันตพวง
เฮ้ยอภิตพุทธ
อัตมาพระถังซัมซุง
แน่พระสังทำจัง
ส่วนข้า
ก็มองอยู่นี่
ไม่ถนัดก็อย่าไปควงมันเลยท่าน
ข้าหงอแล้ว
แน่ หงอคง
ส่วน
ยัง
ตือโปยเซียน
ตือโป้ยกายส่วนข้าสัวเถาแน่สัวเจ๋ง
ท่านมากันแล้ว
แน่แน่แน่มาแล้ว
กูไม่ได้เล่นมุก
โอ้ยพังหมดแล้วกู
เปลี่ยนร้านเถอะ
ร้านนี้แหละ
ร้านนี้นะ
เชิญท่าน นั่งก่อน
ไปพี่ตื้อปุ้ยไก่
นั่งกันก่อนเถอะ
นั่งกันก่อน
ดีใจที่ทุกๆท่านมาวันนี้ก็คงจะเหมือนครั้งเดิมๆที่ข้า จะต้องเป็นสะพานบุญ
อยู่นี่ไม่ค่อยได้คุยกับใครเลย
เป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่าน
โอ้
ครั้งนี้ก็เช่นกัน ข้าคงมิอาจให้คนถือศีล
เจ้าเป็นอะไรหงอคง หอคงเขาหิวแล้ว
เครื่องดื่มข้าคงให้ท่านเหมือนเคยคงเป็นน้ำธรรมดาข้าคงไม่กล้าเอาสุราให้กับคนถือศีลอย่างพวกท่าน ได้ดื่มแล้วมึนเมาอย่างแน่นอน ข้าก็เลยอยากให้ทุกท่าน ก่อนที่ท่านจะเดินทางไปแชมพูครีมนวด
ชมพูทวีปโอ้ยอยากให้ตาผม
และท่านพระถังซัมจั๋ง
เดาทางยาก
ต้องเดินทางไปอัญเชิญ พระไตรภพลิมประพัฒน์
ไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
จะไปเอารูปถ่ายไง
ข้าก็เลยเห็นทุกท่านเดินทางมาไกลคงจะเหน็ดเหนื่อยและเมื่อยล้าขอให้ข้า ได้นำพนักงาน ในร้านของข้านวดผ่อนคลายให้กับท่านจะเป็นการรังเกียจไหม
เวรกรรมเวรกรรมถ้าจะทำเช่นนั้นแล้วก็อาตมาคิดว่าให้ไปดูแลศิษย์ของข้าเถอะ อมิตรพุทธ
พระอาจารย์ เราเดินทางกันมาตั้งไกลอ่ะ พักผ่อนกันบ้างสิครับ
ใช่ครับพระอาจารย์ครับในเมื่อเขาเป็นสะพานบุญมาแบบนี้เราอย่าไปปฏิเสธเลยเราลุยกันเลยดีกว่า music
เจ้าสองคนน่ะไปเต้นกับเขาเถอะ
ทำไมล่ะท่าน
ก็ตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้แล้วเอาไปสนุกด้วยกันเถอะ
เห็นทุกท่านมีความสุขข้าก็บันเทิงไปด้วย
ดูเจ้ามีความสุขกว่าใครเลยนะ
นี่แสดงว่าท่านพระถังนี่เดินเสร็จแล้ววิ่งต่อเลยไหมฮะ
ใช่จะไปจ็อกที่แหว นี่เขาถวายมาให้เป็นรองช้ำ
อ๋อเดินนาน
เดินนาน
เชิญ
สนุกสนานกันนะลูกศิษย์นะ
ดี
ชื่ออะไรล่ะเจ้าเนี่ย
ชื่อลูกว่าค่ะ
ลูกว่า
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ล่ะจ๊ะชื่ออะไร
ชื่อน้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งโอ้ยชื่อหวานจังเลย
น่ารับประทาน
หวานหวานเลยค่ะคุณพี่
อาป๋องอ่ะ เสียงแบบนี้เราชอบอ่ะ
ชอบสิโอ้ย
เท่าแก แล้วมันมีแค่สองคนแล้วลูกศิษย์ฉันมาสามก็ไม่ครบนะสิเสียดาย
ไม่เป็นไรร้านข้าถ้าท่านสะดวก ก็มั่วกันได้เลย ข้าเปิดไว้กับท่านโดยเฉพาะ
ถ้าอย่างนี้ก็สนุกกันสักพักหนึ่งก่อนก็ได้เชิญเจ้าตามสบายนะส่วนข้าจะนั่งวิปัสสนา
มา
ต้องระวังนิดนึง สนุกกันให้เต็มที่เลยทุกท่าน
นุกจริงๆเว้ย ไม่ได้แล้ว
อย่าไปยุ่งเขา เอ๊ะอาจารย์บอกว่าอย่าไปยุ่ง
ไม่ได้
เขามีความสุขเจ้าไปเชื่ออาจารย์ใช่ไหม ก็บอกแล้วถอยออกมา อาจารย์บอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเขา จะไปบ้า
อาจารย์
อะไร
ข้าจะเข้าไปห้ามเขา
อ้าวเหรอ นึกว่าจะเข้าไปมั่วกับเขา
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
เวรกรรมเวรกรรม
อาจารย์เชิญพักผ่อนตามสบาย
ได้
ดูกันต่อเลย
อาจารย์
ไม่เช้า ไม่เดินต่ออาจารย์
เราจะไปทำบุญเราจะไปทำบุญ อาจารย์ อาจารย์
ไอ้เหี้ยเฮ้ยห้ามแล้วไป โอ้ย เวรกรรมเวรกรรม
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ